PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกลับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ อพอดีว่าผมมีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์นะฮะเป็น trick เล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆเคยมีปัญหาไหมครับเวลาที่ คุณลูกค้าหรือเพื่อนบ้านนะครับส่งเครื่อง มาให้เราซ่อมอย่างเช่นเจ้าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ฮะ มันเป็นมอเตอร์ induction motor แล้วก็มีสายไฟออกมาสามเส้น แล้วสมมุติว่ามันหลุดมาแบบเนี้ย แล้วเราจะต่อยังไง นะฮะ ในเมื่อสายไฟเขาให้มาสองเส้น โอเคฮะเดี๋ยววันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะมา แชร์ ประสบการณ์นะฮะเรื่องของการ ไล่สายนะฮะไล่สายว่าสายไหนที่เราจะต้องต่อยังไงนะฮะ สายไหนต้องต่อ capacitor สายไหนต้องต่อเข้ากับเจ้า สายไฟหรือ common นะฮะสำหรับ induction motor เนี่ยมันจะมีขดลวดอยู่สองขดฮะหลักๆก็คือขด start กับขด run นะฮะ แล้วก็มีสาย common แต่อย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่า สายไหนเป็นสายสมมติว่ามีสายสีเหลืองสี ดำแล้วก็สีแดงเงี้ยฮะเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าสายไหนมันเป็นสาย common สาย line แล้วก็ เอ่อสาย start สาย run นะฮะไม่รู้มันต่อกันไปยังไง นะฮะ สำหรับวันนี้เดี๋ยว ผมก็มี trick นะฮะ วิธีง่ายๆฮะเพื่อนให้เพื่อนๆเขียน รูปสามเหลี่ยมขึ้นมาฮะ เขียนเป็นรูปสามเหลี่ยมให้ง่ายอย่างนี้นะฮะเพื่อน แล้วเพื่อนก็เขียนสีของสายไฟนะฮะ โอเคนะฮะอย่างนี้ฮะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเขียนสีของสายไฟซึ่งสายไฟเนี่ยของเรานะฮะยกตัวอย่างตัวนี้นะฮะมอเตอร์เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ มีสายสีเหลืองนะฮะผมให้สีเหลืองไว้ตรงหัว นี้นะฮะแล้วก็ สีแดงโอเคผมให้ไว้มุมนี้ แล้วก็สีดำผมให้มุมนี้นะฮะ โอเคนะฮะ เหลืองแดงดำ หลังจากนั้นนะฮะให้เพื่อนๆนะครับใช้ตัว อัลติมิเตอร์ฮะ ทำการวัดที่สายไฟ ทีละคู่ฮะแล้วก็จดค่าความต้านทานเอาไว้ ตั้งย่านวัดไปที่ ย่านวัดความต้านทานนะฮะเพื่อน โอเค อย่างนี้นะฮะสำหรับคู่แรกนะฮะผมจะวัดสีเหลืองกับสีแดงนะฮะเพื่อนดูความต้านทานนะครับ เหลืองกับแดงได้เท่าไรเอ่ย บึ๊บ ได้ยี่สิบห้าจุดห้านะครับจดแล้วก็จดโอห์มไว้นะฮะ สีเหลืองกับสีแดงมุมนี้เลยครับ ยี่สิบห้าจุดห้า ต่อไปนะครับเหลืองดำ ครับสีเหลืองกับสีดำ อ่านค่าครับ สิบเก้าจุดหก นะฮะ จดไว้เลยครับ สิบเก้าจุดหก สิบเก้าจุดหก ต่อไปก็เหลือคู่เดียวครับคือคู่สีแดงกับสีดำ จดไว้เลยครับไปวัดเลยครับสีแดงกับสีดำ ปุ๊บได้ออกมา เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดหนึ่ง ฮะโดยประมาณ โอเคนะครับตรงนี้เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ครับเมื่อเราได้ออกมาในรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ง่ายๆเลยนะฮะตำแหน่งที่เพื่อนจะต้องต่อ สาย capacitor นะฮะคือตำแหน่งให้เพื่อนดูตรงนี้ฮะ ว่าค่าความต้านทานตัวไหนสูงสุด เพื่อนคอมไปเลยครับตัวนี้เป็นสาย capacitor ฮะ ก็คือต่อสาย capacitor กับสายสายสีแดงกับสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ค่าน้อยตัวนี้นะครับมันจะเป็นขด ในส่วนของขดลวด run นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นขดลวดสตาร์ท ดังนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้นะฮะ แดงดำคือขดลวด run เหลืองดำคือขดลวดสตาร์ทหรือจำลองง่ายๆก็คือตรงนี้นะฮะมันจะมีขดลวดชุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จะมีขดลวดชุดหนึ่ง สาเหตุที่เราวัดเหลืองกับแดงก็คือวัดคอมสองขด ก็จะได้ค่า สิบเก้าจุดหก บวกเจ็ดโดยประมาณนะฮะก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็ใกล้เคียงกับตัว ตัวรวมตัวนี้นะฮะ ครับดังนั้นจุดนี้ฮะสายสีดำก็คือจุดร่วมต่อร่วมหรือ common นะฮะตัวนี้ นะเวลาเราต่อสายครับก็ง่ายๆจุดร่วมฮะเอาสายไฟเข้ามาเส้นหนึ่ง แล้วก็อีกสายเส้นหนึ่งนะฮะมา มาต่อไว้กับด้านหนึ่งของ run นะฮะแต่นี้เป็นสตาร์ทฝั่งนี้เป็นสตาร์ทฝั่งนี้เป็น run นะฮะก็มาต่อนี้ ง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ เข้าไปที่ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟบ้านของเรา ฮะ common line ครับแค่นี้แหละฮะ เพื่อนมองเห็นไหมครับอธิบายอีกครั้งนะฮะ ตรงนี้ต่อ capacitor นะฮะชุดนี้ สำหรับสตาร์ท เวลาที่เราจ่ายไฟเข้านะฮะ มันก็จะหมุนเป็นลักษณะ อย่างนี้ฮะ เอาครบวงจรที่ neutral หรือ common ตรงนี้ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปลองต่อตามนี้ดูนะฮะเพื่อน นะเครื่องตัดหญ้ามา capacitor มา วิธีการ ก็ต่อตามนี้เลยครับ capacitor COM แดงกับเหลือง ก็จับสีแดงมาเลยฮะต่อ capacitor เข้าไป สีเหลือง กับแดง นี่เลยครับตามที่เราจดไว้นะฮะ นะฮะ COM capacitor แดงเหลือง แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับต่อลายอีกเข้าที่แดงแล้วก็ต่อดำดำเข้าที่ common นะฮะสายสีดำว่างๆตรงนี้ต่อเข้าที่ common common ก็คือเส้นไหนก็ได้ฮะที่มาจาก จากไฟบ้านเราฮะเพราะว่ามันเป็นกระแสสลับ สมมติว่าตรงนี้นะฮะเป็นตำแหน่งสายไฟที่เข้ามาเลี้ยงมีลายกับ neutral ตรงนี้นะฮะผมต่อเข้าไปเลยฮะ ฝั่งนี้นะฮะ ต่อทิมเข้าไปได้เลยฮะไม่มีอะไร อืม นะฮะต่อเข้าไปเส้นหนึ่ง แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งเราบอกว่าต้องมาต่อตำแหน่งที่ตำแหน่งแดงนะฮะก็คือคู่นี้ ก็ไปต่อ เข้ากับอีกขั้วหนึ่งของไฟบ้าน ที่ยังว่างอยู่ เดี๋ยวค่อยต่อดีนะฮะนี่ผมต่อเพื่อทดสอบนะฮะว่ามันตรงตามที่ เราวัดไหม มันหมุนถูกทางไหมนะฮะ เช็คสายนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ต่อไว้ใน connector ฟรีๆไว้ เพราะเราต่อสายเรียบร้อยแล้ว โอเคครับแค่นี้ฮะ นะ ทบทวนนะครับ capacitor COM อยู่กับขดลวด run กับสตาร์ทนะฮะ คู่นี้ ไฟเส้นหนึ่งนะฮะเข้า สายสีแดง อีกไฟอีกเส้นหนึ่งนะฮะเข้าสายสีดำนะฮะกับแดงกับดำก็แค่นี้ฮะเดี๋ยวเราลอง test ดูฮะว่ามันเป็นตามที่เรา ทดสอบไหม เสียบปลั๊กนะฮะ เพื่อนสังเกตนะฮะว่าเครื่องหมุนด้านขวามือเงี้ยฮะ เดี๋ยวเราจะดูใบพัดนะฮะ หมุนด้านขวามือ แกหมุนด้านขวาอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าหมุนอย่างนี้ ดูว่าใบพัดตัดหญ้าเรามันหมุนถูกทางไหมนะฮะ เราก็จะเห็นว่า เนี่ยฮะเราก็จะเห็นว่าถ้าหมุนขวาเนี่ยคมเครื่องตัดหญ้าก็จะกิน กินหญ้าอย่างเงี้ยฮะ ก็แสดงว่าเราต่อถูกต้อง นะฮะมันจะต้องหมุนด้านขวาอย่างเงี้ยฮะ หมุนไปด้านขวาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราดูอีกทีก็ได้ฮะ เดี๋ยวมองกันให้เห็นอย่างนี้นะฮะดูว่า เครื่องตัดหญ้าหมุนขวาหรือเปล่านะฮะเพื่อนสังเกตดูที่ใบเครื่องตัดหญ้านะฮะ โอเคนะฮะ ก็เครื่องตัดหญ้าก็หมุนถูกทาง ครับก็ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับก็ขอ จบคลิปการนำเสนอนะฮะวิธีการไล่สาย ต่อสายไฟนะครับสำหรับมอเตอร์ induction motor แบบ single single phase นะฮะ ก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน บางทีสายไฟที่เราได้มามันหลุดหรือว่าเราต้องการเปลี่ยน capacitor เนี่ยเผอิญว่าสายไฟมันหลุดเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะต่อยังไงก็ให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ พอพอได้เป็นแนวทางนะครับในการต่อสายไฟเข้ากับเครื่องตัดหญ้า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ